จารย์วีคะ การทำธุรกิจต่อจากที่บ้านเป็นเรื่องยากไหม
Ask V.
ผมว่าไม่เคยได้ยินใครที่ run family business แล้วบอกว่าง่ายเลย แทบจะไม่ไม่เคยเลย ไม่เคยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย มันมีหลายองค์ประกอบนะ ที่ที่เราเห็นว่า เฮ้ยทำไมมันถึงยาก เราย้อนกลับมาอย่างนี้ก่อน ถ้าเราเริ่มเองอ่ะ หลักๆที่ยากอ่ะ มันคือการหาเงินทุนเนาะกับวิธีการเข้าสู่ตลาด สมมติถ้าเกิดสองอย่างเนี้ยแก้ไปละ มันไม่ต่างกับคุณไป run business ที่มันทำมาแล้วระดับหนึ่ง เราไม่ลงรายละเอียดด้วยนะว่าธุรกิจที่บ้านณตอนนั้นมันขึ้นกลางลงหรือแตกหรือยังไงอะไรแบบนี้ เพราะถ้ากระโดดเข้าไปปุ๊บต่อให้ไม่ใช่ที่บ้าน เหมือนคุณเป็นผู้บริหารมืออาชีพอะที่คุณกระโดดเข้าไป run เป็น ซี อี โอ บางบางบริษัทเลย มันมีหลายอย่างที่คุณต้องรู้ว่าก่อนหน้านั้นมันเกิดอะไรขึ้น กับหลายอย่างที่คุณต้องทำให้มันอนาคตมันเกิดขึ้น ใช่ไหมมันมีความแตกต่างระหว่างศูนย์กับกับมันเริ่มมาแล้วระดับหนึ่งแต่ทีเนี้ยผมจะแตกรายละเอียดให้ว่าเฮ้ยแล้วแล้วมันมันมันยากยังไงทำยังไงตรงที่ว่าข้อที่หนึ่งคือความสัมพันธ์คุณน่ะกับคนที่เกี่ยวข้อง stakeholder ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้อง ญาติส่วนใหญ่จะมีปัญหาตรงญาติ หรือแม้แต่ผู้จัดการดั้งเดิมพนักงานเก่า เกี่ยวข้องกันยังไง เกี่ยวข้องใช่สิคุณเป็นลูกเฮ้ยมันไม่ใช่ เกี่ยวข้องยังไงคือเขาอ่ะคิดกับคุณยังไง มองว่าคุณเป็นยังไง แล้วก็ต่อมาคือคุณมีความสัมพันธ์กับองค์กรยังไงบ้าง ตั้งแต่เด็กจนโตเคยเดินเข้าออฟฟิศแม่ไหมเคยเดินเข้าออฟฟิศของคุณพ่อไหมเคยเดินเข้าออฟฟิศของคุณลุงไหมหรือหรือสิ่งที่คุณเข้าไปอยู่อย่างเงี้ยเป็นอย่างไร ผมเคยเห็น Family Business ที่แม้แต่ตัวคนที่มีสิทธิ์เข้าไปบริหารไม่ใช่ลูกหลานด้วยนะ เป็นลูกน้องเก่าแล้วได้เข้าไป ผมก็นิยามว่าแบบนี้คือ Family แต่แค่ไม่ใช่ลูกแท้ๆก็มีนะครับ แล้วก็มันอยู่ที่ความสัมพันธ์คุณกับองค์กรอ่ะมันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ความสามารถคุณมีแค่ไหน อย่าให้เลือดเนื้อเท่ากับความสามารถ เออเพราะว่าถ้าพูดถึงเรื่องรันองค์กร ไม่ใช่ไปเฝ้าองค์กร หรือไม่ใช่แค่เข้าไปเซ็นเช็คอย่างเงี้ย เลือดเนื้อมันไม่ได้มีค่าอะไรเลยอ่ะมันก็ก็ก็เป็นเรื่องอื่น ๆด้วยที่ที่คุณต้องมีความสามารถ ที่สำคัญคือบางคนเข้าใจผิดว่าการไปบริหารธุรกิจที่บ้าน คุณต้องไปเป็น ซี อี โอ ไม่ใช่เรื่องจริง คุณไปเป็นอะไรก็ได้ ที่คุณทำได้อะมันมันมีตัวอย่างเยอะแยะ ที่บางคนไปดูแค่เรื่อง ซี เอส อาร์ บางอย่างไปดูแค่บริษัทลูก ที่เปิดออกมาเพื่อเพื่อให้เขาทำหรือบางคนเข้ามาใหญ่เลย ก็มี หรือบางคนเข้าไปเป็นบริษัทเดิมไปทำโปรเจกต์ร่วมใหม่ หรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่เรื่องผิดเลย คือคุณมีต้นทุนที่ดีเออสิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกคือ ถ้าคุณมีโอกาสได้ทำธุรกิจต่อจากที่บ้านให้ทำคือไม่ได้บอกให้ไม่ทำเพราะมันยาก แต่ว่าในเมื่อคุณมีต้นทุนที่ดีกว่าอยู่แล้วอ่ะ คุณมีรถขับเทียบกับเพื่อนที่ต้องนั่งรถเมล์ไปเรียนอ่ะ ถ้าคุณมีใบขับขี่คนขับรถไปเองนะ มันบ่งชี้ถึงความคิดคุณว่าคุณคิดออกเปล่าว่า คุณสามารถใช้ทรัพยากรคุ้มค่าหรือเปล่า บางคนก็จะถ้าเป็นคำถามลึกกว่านี้คือเอาแต่ความฝันฉันไม่เกี่ยว ฝันเมื่อไหร่ก็ได้ อืม ต่อมา แล้วก็ direction ของคุณเป็นยังไง สอดคล้องกับองค์กรหรือเปล่า สอดคล้องกับบางคนเรียกว่าอะไรครับ ธรรมาภิบาล ครอบครัวไหม สอดคล้องกับเอาชาวบ้านชาวช่องหรือเปล่าเอางี้ก่อนเพราะคุณต้องเข้าไปอยู่ในสังคมอยู่ดีนะถึงแม้คุณจะเป็นลูกหลานหรือแม้คุณจะมีสิทธิ์ในการเข้ามาบริหารจัดการ อันนี้ไม่ได้ลงลึกถึงว่า สิทธิในการบริหารของคุณเด็ดขาดแค่ไหนถือหุ้นกี่เปอร์เซ็นต์มีสิทธิ์โหวตหรือไม่มีสิทธิ์อะไรบ้างมี ใช้คำว่าอะไรมีผลประโยชน์ที่จะได้จากอะไรบ้างเงินเดือน หุ้นส่วน หรืออะไรก็ตามแต่ แล้วคุณสามารถมี ความสามารถที่จะทำให้ direction ของคุณน่ะมีคนยอมรับได้หรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องของการ convince หรือสร้างความเข้าใจอนาคตเป้าหมายและทิศทางที่คุณจะทำให้คนอื่นเข้าใจอ่ะได้ไหม มันก็สำคัญแล้วคุณเนี่ยสามารถพิสูจน์ตัวเองได้หรือเปล่า แต่ละวันเนี่ยคุณพิสูจน์ได้ไหมตั้งแต่สมัยคุณเรียน ตั้งแต่สมัยคุณเข้ามาเป็นผู้ช่วยตั้งแต่สมัยคุณที่เดินโตเตอยู่แถวๆนั้นตั้งแต่คุณที่เริ่มทำงานวันแรกวันที่ มีบางอย่างไม่เป็นไปตามแผนมีบางอย่างที่เป็นไปตามแผนคุณสามารถ จัดการตรงนั้นได้ไหม และคุณสามารถสร้างบารมีเพิ่มได้หรือเปล่า แน่นอนแหละทุกคนเข้ามาจะต้องมีภาพลักษณ์ที่บางคน มอง negative มันไม่ positive ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของในองค์กรหรอกไม่ว่าจะเป็นคน ครอบครัวญาติลูกน้องผู้บริหารหรือ partner อะไรเงี้ย คุณคุณสามารถสร้างบารมีขึ้นมาได้หรือเปล่าบารมีจริงๆอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ อีกเรื่องนึงคือเรื่องของ การที่คุณเข้ามาปุ๊บคุณมีคู่ผู้บริหารมืออาชีพทำเท่ากันหรือทำคลุมคุณอยู่หรือว่าทำ โดยที่คุณสั่ง หรืออะไรแบบเนี้ยแค่ไหนมันเป็น มันเป็นการรู้ว่า chain of command ขององค์กร เขาจะฟังใครจะไม่ฟังใคร มากกว่ากัน อะไรแบบเนี้ยนี่คือพื้นฐานก่อนว่าทำต่อจากที่บ้านเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ ผมว่า คนที่อยู่เป็นได้เปรียบ แค่นั้นเลย